สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ แผนกความงามโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ วันนี้จะมาชวนทุกๆท่านนะคะ มาวิ่งเพื่อการกุศล ในหัวข้อว่า Run with the Flow นะคะ เพื่อหัวใจและสมองที่ดีของทุกๆท่าน การวิ่งหรือการออกกำลังกายเนี่ยช่วยอะไรบ้างในเรื่องของความงาม อันที่หนึ่งทำให้กระตุ้นระบบฮอร์โมนทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการเผาผลาญที่ดี มีฮอร์โมนเพศที่แข็งแรงนะคะทำให้ใบหน้าผิวพรรณเราดี เลือดไหลเวียนดีนะคะ คุณจะแก่ช้าลง ถ้ายังไงเนี่ยทางโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์เชิญชวนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ